เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร และฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
สวัสดีครับ พบกับรายการ
กบ
นอก กะลา
วันนี้กบนอกกะลาอาจจะดูล้ำสมัยแปลกตาไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเราเตรียมพร้อมมารับมือกับเทคโนโลยีสื่อสารทันสมัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราครับ น่าจะเคยคุ้นหูกันมาบ้างแล้วกับเทคโนโลยี 3G ครับ
3G คืออะไร ทำไมต้อง 3G
แล้ว 3G จะมีประโยชน์อะไรกับชีวิตของเราบ้าง
วันนี้นะคะนายจะแฝงกายเข้าไปอยู่ในยุคที่ล้ำสมัยเดินทางไกลไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะใช้เทคโนโลยี 3G ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และพัฒนาไปในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในด้านใดกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ในงานมหกรรมเทคโนโลยีการสื่อสาร 3.9G นะครับ ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี 3G นั่นเองครับ แต่ว่า 3G และ 3.9G นั้นจะหมายถึงอะไรนะครับ และจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปหาคำตอบกันครับ ทำให้เห็นได้เลยว่าคนไทยเรานี่ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีกันมากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ 3G นี่ก็มีคนให้กันติดตามข่าวสารกันอยู่เยอะเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคนมาร่วมงานนี่มากมายหลายวัยเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็มีบริษัทเครือข่ายการสื่อสาร หลากหลายชื่อหลากหลายบริษัทเลยนะครับ มาเปิดบูธกันแต่ละบูธนี่ก็ งัดเอาเทคโนโลยี 3G มาโชว์กันแบบเต็มที่เลยครับ เห็นคนที่เข้ามาในงานมหกรรม 3.9G ในวันนี้เยอะมากเลยนะครับ ต้องลองเข้าไปถามเขาหน่อยดีกว่าครับว่า รู้จักเทคโนโลยี 3G มากสักแค่ไหนครับ
อุ้ยไม่รู้ว่า
ใครรู้บ้างว่าเทคโนโลยี 3G นั้นคืออะไร
เหมือนสามมิติครับ 3G
3G ใช่เปล่า
3G
เหมือนกับ 3D เปล่า 3D อะไรพวกเนี้ย
ใช่เหรอ
3G อ่ะ
มันแรงกว่าเน็ต3เมกเปล่า
น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำยุคมากกว่านี้ครับที่มันแบบว่าเหนือโลก
เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องและเข้าใจตรงกันเกี่ยวกับ 3G นะครับ เราต้องไปถามผู้รู้อย่างพันเอกดร.นทีกุศลรัตน์กรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติคนนี้แหละครับ
3G นะครับก็จริงๆแล้ว ถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องบอกว่ายุคที่ 3
G ย่อมาจาก Generation
Generation
ยุคสมัย
ยุคสมัยใช่ครับเพราะฉะนั้น 3G ในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นยุคที่ 3 ของโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วนะครับมันเริ่มมาจากยุคที่ 1 หรือว่า 1G
อ๋อมี 1G ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับยุคที่ 1 ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ยุคที่เป็นอันใหญ่ๆเป็นระบบอนาล็อกนะครับอันใหญ่ๆมาก
ที่เป็นเหมือน
กระติกน้ำอันนั้นแหละครับ
อ๋อนั่นคือ
อันนั้นคือ 1G
ยุคแรกเลย
ยุคแรกเลยพอมาถัดมายุคที่ 2 เป็นโทรศัพท์ดิจิตอลที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นยุคที่2
มันจะแตกต่างจากยุคแรกไงครับ
จะแตกต่างว่ามันมีขนาดเล็กลงนะครับมันเป็นใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าดิจิตอลนะครับพูดง่ายๆว่า 1G 2G เนี่ยเป็นเรื่องของการพูดคุย นะครับโทรศัพท์เราคิดว่ามันคือการพูดคุยแต่พอมาถึง 3G นอกจากจะใช้เป็นโทรศัพท์พูดคุยธรรมดาแล้วยังสามารถใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในขณะเคลื่อนที่ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว 3G มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับมันคืออุปกรณ์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วก็เคลื่อนที่ ด้วยในเวลาเดียวกันจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
อุปกรณ์เชื่อมต่อจำเป็นสำหรับเทคโนโลยีระบบ 3G ที่สะดวกสบายที่สุดก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่นใหม่ๆที่มีจำหน่ายไม่เกิน 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองครับซึ่งก็จะสามารถรองรับระบบ 3G ได้ครับซึ่งจริงๆแล้วการที่จะสร้างให้เกิดระบบ 3G ที่ใช้งานได้เต็มรูปแบบนั้นนะครับจะต้องมีองค์ประกอบสำคัญ 3 ส่วนหลักๆด้วยกันครับ
ตามคอนเซ็ปต์ของงานนะคะ DNA
ครับ
D คือ device
ครับ
คุณต้องมีเครื่อง
ครับ
นะคะอุปกรณ์ที่รองรับ 3G
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ N ก็คือ Network ที่เป็นเทคโนโลยี 3G นะคะแล้วก็ A ก็คือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะพวกโปรแกรมที่รองรับ 3G ด้วยถ้าคุณมีครบทั้ง
ครับ
3 แบบนี้รับรองได้ว่าโลกทางอินเทอร์เน็ตของคุณก็จะก้าวเข้าสู่ยุคของ 3.9G อย่างแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งคุณสมบัติของ 3G นะครับก็คือความเร็วของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้ที่บูธนี้ก็มีการให้ทดลองเล่นนะครับว่า ความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ใช้ 3G เนี่ยจะเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตที่เราเคยใช้กันมากสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดู โอ้โห ไม่ต้องรอโหลดนะครับกดปุ๊บมาปั๊บเลย
จะเป็นเพิ่มช่องทางเป็นช่องทางหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึง เทคโนโลยีการสื่อสาร
ครับ
ครับผมอย่างเช่นในกรณี broadcast ที่ส่งคลื่นสัญญาณ
ดูทีวีอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ เราก็สามารถที่จะแบบส่งข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้น
นี่ครับเหมือนยกโทรทัศน์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ เข้ามาในอสมทนี่นะครับละครดูอะไรได้เลย ต่อไปนี้คุณผู้ชมดูกบนอกกะลาได้ทุกที่แล้วครับ
เทคโนโลยีระบบ 3G นั้นสามารถอำนวยความสะดวกได้มากมายเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งดูข่าว
เป็นสิ่งที่อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์นี่คือ หนังสือพิมพ์เลยนะครับ ถอดแบบหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งมาเลยนะครับ มีทั้งหน้าข่าวปกติและข่าวกีฬา ข่าวบันเทิงอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าเทคโนโลยี 3G นี่ ย่อเอาโลกทั้งโลกนี่มาอยู่ใน ฝ่ามือเราเลยฮะ
ดาวน์โหลดเพลง ดูหนัง หรือแม้แต่การศึกษาทางไกลก็ได้ครับ
ก็คือมันเป็นแอปพลิเคชันชื่อ Star Walk นะครับ
Star Walk
บน iPad
ครับผม
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะเป็นเหมือนท้องฟ้าจำลอง แต่ที่ได้คือจะใช้เทคโนโลยีของ 3.9G ในการอัปโหลดข้อมูลให้มันตรงแล้วก็ใช้จุด
ครับ ครับ
GPS ของเรา
ครับ
ซึ่งเราจะสามารถดูข้อมูลของแต่ละวันได้ว่า ดาวเนี่ยอยู่จุดไหน ก็คือเรา pan ไปตรงไหนเนี่ยครับ มันก็จะตามเราไป เหมือนเราดูบนท้องฟ้าจำลองเลย
อ๋อเปรียบเสมือน
ใช่ครับ
หน้าจอนี้เนี่ยเป็นกล้องดูดาว
ใช่ครับ ใช่ครับ
และดาวที่เห็นเป็นจุดๆนี้ตำแหน่งจริงป่ะครับ
ใช่ครับ จริงครับ
โอ้นี่ครับเปรียบเสมือนหน้าจอนี้เหมือนกับเป็น กล้องดูดาวนะครับแพนมาทางไหนก็จะเห็น ดาวที่ลอยอยู่ในณตำแหน่งนั้นนะครับโดยใช้ 3.9G เนี่ยเข้ามาช่วย ต่อไปนี้นี่จะนอนดูดาวกับแฟนนี่ก็ดูที่บ้านก็ได้ครับ <laughs> เพราะมี 3.9G เข้ามาช่วยโรแมนติกได้ทุกที่ครับ
ในงานนี้นะครับสำนักงานกทชเขาก็ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อรองรับเฉพาะเทคโนโลยี 3G เท่านั้นนะครับ แต่เขายังก้าวไกลไปถึง 3.9G เลยนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าระหว่าง 3G และ 3.9G นั้นแตกต่างกันอย่างไรครับ
ถ้าเราเทียบกันเป็นตัวเลขนะครับ
ครับ
3G ก็คือจะมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่ 2 เมกะบิตต่อวินาที
ครับ
ถ้าเป็น 3.9G ก็จะเป็นที่ 42 เมกะบิตต่อวินาที
โอ้โห
ซึ่งความเร็ว 20 เท่าของความเร็วของ 3G ปกติครับ
โอ้โหมันเกือบจะ4แล้วนะครับ
ใช่ครับ
20 เท่าเลยครับ
ใช่ครับ เราจะใช้เทคโนโลยีนี้พร้อมกันกับประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงนะครับเพราะเราจะมายืนแถวหน้าของเอเชียแล้วนะครับ
3.9G เลยครับ
ถูกต้อง
ในปัจจุบันประเทศไทยเรายังใช้เทคโนโลยีระบบ 3G ยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวรับส่งสัญญาณแบบใหม่ยังไม่ได้ถูกติดตั้งครับ แต่ถ้าได้รับการติดตั้งจนครบตามสภาพพื้นที่ที่มีเครือข่ายเดิมอยู่แล้ว จะทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ 80%ทั่วประเทศภายในระยะเวลาเพียง 4 ปีเท่านั้นเองครับ
แล้วถ้าอย่างประเทศที่ นำเทคโนโลยี 3G ไปใช้แบบเด่นๆอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นประเทศอะไรครับ
ประเทศที่นำไปใช้เทคโนโลยี 3G ไปใช้แล้วก็ พัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในเอเชียก็จะมีประเทศญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นนี่จะมีการให้บริการ 3G แล้วก็มีการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน
ตอนนี้ก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่า 3G และ 3.9G นั้นคืออะไร และจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนไทยเราได้อย่างไรนะครับ ในอนาคตข้างหน้าครับเมื่อ 3.9G นั้นได้เข้ามาใช้กันในบ้านเรานะครับ ประเทศไทยของเรานั้นจะเป็นอย่างไรคงไม่มีประเทศไหนให้คำตอบเราได้ดีเท่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้กบนอกกะลาได้ส่งกบแนนไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับแนน บรรยากาศของเมืองไทยในอนาคต
คณิจิวากล้อง
ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหบรรยากาศที่นี่ตอนนี้นะเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่แต่งตัวสีสันฉูดฉาดแล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบค่ะและที่สำคัญนะคะ ชีวิตของพวกเขาก็จะพ่วงติดอยู่กับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
ขอให้สนุกนะครับโชคดี
กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นเขตเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า 30 ล้านคน ซึ่งประชากรของญี่ปุ่นนั้นนะคะ มีมากเป็นอันดับ 10 ของโลก คือประมาณ 128 ล้านคนค่ะ และมีความโดดเด่นความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรม อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในผู้นำในการพัฒนาเทคโนโลยีระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านการคมนาคม ก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือหุ่นยนต์อซิโมที่เป็นเทคโนโลยีด้านวิศวกรรม และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีระบบ 3G ค่ะ คนญี่ปุ่นนี้เขาติดโทรศัพท์กันจริงๆค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนนะคะ ก็จะเห็นว่าจะพกโทรศัพท์ขึ้นมาใช้งานอยู่ตลอดเวลาค่ะ